คุณค่าจากสมุนไพร พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง ด้วยวิธีง่ายๆสำหรับคนที่เบื่อทานยา จบทุกปัญหา ลดเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดัน ลดไขมันและคอเลสเตอรอล นอนไม่ค่อยหลับ ตามัว ปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลีย คันตามผิวหนัง แผลหายช้า มือเท้าชา เหมาะกับคนที่ชอบดื่มน้ำหวาน ชอบทานของหวาน ชอบกินแป้ง ชอบกินข้าวเหนียว ชอบทานของมัน ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำตาล และผู้ที่รักสุขภาพทุกคน ชาฉลอง ชาสมุนไพรลดน้ำตาล ผ่านการรับรองจาก อย.และ Central Lab เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ดื่มพอใจในผลลัพธ์ พิสูจน์แล้ว ช่วยลดน้ำตาลได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ชาฉลองผลิตจากสุดยอดสมุนไพรสี่ชนิด ใบหม่อน เจียวกู่หลาน เห็ดหลินจือ และใบเตย ทำจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แต่งกลิ่น ไม่เจือสี ไม่มีคาเฟอีน กลิ่นหอมใบเตยอ่อนๆ รสชาติดี ดื่มง่าย ชาฉลอง ชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ที่ลูกค้าซื้อซ้ำ และบอกต่อมากที่สุด ทั้งขายออนไลน์ และร้านยาฟาซิโน่ และร้านยาสิริเวช